สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Airwavy Official วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใส่กรอบอ่ารอบคำเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าก็คือไงก็คือแบบไงถ้าภาษาภาษาของช่างภาพก็คือ stroke นะฮะ stroke ของคำนะฮะก็คือใส่เป็นกรอบของคำเลยนะครับ อย่างเช่นมีกรอบอย่างเช่นสีดำล้อมรอบนะฮะคำนะฮะที่ผมต้องการการใส่กรอบนั่นเองนะฮะต้องการใส่กรอบนะก็วิธีทำก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่เราก็ไป ดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ layer ที่เราเลือกนะฮะคือคำว่า Block Party นะฮะเราอยากให้มันมีกรอบรอบคำทำยังไงก็ คลิกสองทีนะฮะคลิกซ้ายคลิกซ้ายสองทีนะครับท่านผู้ชมที่ตรงว่างๆนะครับไม่ต้องไปคลิกนี้ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อต้องคลิกตรงว่างๆนะฮะไม่ก็คลิกตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมหรือว่าจะเข้าไปที่ layer แล้วก็เป็นไปที่ layer style แล้วก็ไปที่ stroke ก็ได้นะฮะอ่าแล้วแต่เลยนะฮะ stroke ก็คือกรอบรอบคำนะครับที่ผมบอกไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ดับเบิลคลิกไปตรงนี้ปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ติ๊กถูกที่คำว่า stroke นะฮะนี่มันจะมีกรอบโผล่มาเลยนะครับเราก็สามารถเลือกสีได้นะฮะ จริงๆใครที่เพิ่งโหลด Photoshop มันจะเป็น Inside ถูกปะถ้า Inside มันจะกรอบมันจะอยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชมให้ปรับเป็น Outside ครับถ้าอยากให้กรอบมันอยู่รอบนอกนะฮะกรอบของคำอยู่รอบนอกเราก็ปรับนะฮะปรับเป็นสีอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่ที่จะชอบเลยนะฮะอันนี้ก็ปรับไซส์นะฮะจะเอาไซส์เท่าไหร่เอาใหญ่สุดหรือเปล่าหรือว่าเอาเล็กหน่อยนะฮะประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนไอ้นี่คือผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะแล้วก็ ความโปร่งใสนะให้มันโปร่งใสเท่าไหร่เนี่ยอ่าให้มัน กรอบมันไอ้นี่เท่านี้ก็ได้นะฮะแต่แต่ผมแนะนำให้ปรับเป็นสุดเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการใส่ stroke นะฮะสำหรับคำนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้สั้นมากครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยนะครับขออภัยกันด้วยนะครับไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะฮะขออภัยกันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับติดตามติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบสอง sub แล้วขอบคุณกันมากก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ